สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาพบกับโบแล้วนะคะ ก็ วันนี้มาพูดถึงเครื่องสำอางจากเกาหลี ที่ฝากเขาหิ้วมานะคะ ก็ เป็นของราคาพิเศษ ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปดูใน Facebook ของ Everything ได้นะคะ ก็เขา เหลืออย่างละหนึ่งชิ้นที่โบเอามาโชว์นี้นะคะ ก็ถือว่าถูกใครสนใจก็ลอง inbox เข้าไปคุยกับร้านค้านี้ดูนะคะ ก็ มาดูกันเลยแล้วกันค่ะว่าโบฝากเขาซื้ออะไรบ้าง ถ้าเกิดใครสนใจก็ ไปซื้อที่ร้าน Everything ได้นะคะ ที่เดี๋ยวโบจะลิงก์ไว้ให้ ก็มีของน่าสนใจเยอะ แต่ว่าที่ร้านไม่ได้ตั้งใจจะขายก็ เอามาลดราคาพิเศษให้ก็มีอย่างละหนึ่งชิ้น ถ้าเกิดใครสนใจ จะซื้อก็เป็นของแท้จากเกาหลีเลยนะคะ ก็มีเบจเขียวกับเบจม่วง ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ฝาก แอร์เขาหิ้วจากเกาหลีเลยนะคะ แล้วก็แต่กันแดดจะไม่มี อันนี้โบฝากเขาซื้อ เออมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ โบซื้อรอบก่อนตั้งสี่ร้อยรอบนี้ก็เหลือสองร้อย อันนี้โบใช้เป็นหลอดที่สองแล้ว เออโบว่าหน้ามันเนียนดีนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะ primer base หรือเปล่า เลยทำให้มันติดทนดีอะค่ะ รู้สึกว่าแป้งก็ติดหน้าง่าย แต่ตัวนี้เออที่ร้านไม่ได้เอาไปลดนะคะ แล้วก็มียาฟู่แป้ง อันนี้เขาคงลดให้พิเศษเหลืออย่างละหนึ่งกล่องก็คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนะคะ เออเขาบอกว่า เบอร์หนึ่งเป็นพวกหน้าเนียน แต่เบอร์สองเป็นผิวปกติอะไรประมาณนี้ โบก็ไม่ค่อยรู้นะคะ แต่ว่า เอออันนี้เป็นของแท้ฝากเขาหิ้วมาเลย แล้วเขาก็จัดรายการช่วงนี้ที่เกาหลีนะคะ อันนี้โบซื้อมาใช้ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจซื้อก็ไปดูที่ร้าน Everything ที่ลิงก์ไว้ก็ได้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ แต่ว่าของมันมีอย่างละหนึ่งชิ้น แต่นี้โบซื้อมาใช้เอง เพราะว่า โบยังไม่มีเบอร์หนึ่งนะคะ ค่ะ ก็หมดแล้วที่โบฝากเขาซื้อของจากเกาหลีนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ